ยกมืออ่ะ ยก
ยิ้มหวานเฮ้ยตาโตเฮ้ยหนึ่งสองสามโอ
เออ สามสาม อื้
สวยเหรอ
ม <laughs> สวยหล่อ
สวัสดีค่ะ
อืม
พ่อพ่อกินโจ๊กหมดชามแล้วแม่ยังไม่ได้กิน
แล้วข้าวเหนียวอะ มันใส่ไม่ได้ดึงมา
พ่อมีน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้กับชามะนาว
อืม
นี่ไง ภาพไม่ชัดเหรอ ภาพชัดป่ะ
ชัด ชัดเองเองเอง ที่แรกหลับตาอันนี้ลืมตา
อืม
ได้เนอะ
ได้ได้รูปนี้ได้สวย
อืม
ไหนกี่เลย ไป
พ่ออิ่มแล้ว กี่ลูกอะห้าลูกอะ
ฮัลโหล ตั้งแรกกับพริบตา หลับตา
อืม สวัสดีค่ะ เอ้ยแม่รอไก่จ้อ เออวันนี้ภาพวันนี้หน้าแม่ขาว ทุกทีถ้าตั้งกล้องมันจะย้อนแสงหน้าดำ ไม่มีตับไก่ต้ม <laughs> แม่กินไข่ต้มก่อนรอไก่จ้อ
อืม ต่อข้าว
<laughs> แล้วข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ แม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลน์ค่ะ